ถอดรองเท้าก่อนนะลูก มานี่ก่อน มาถอดนี่ มาถอดนี่
เอามาพูดเท่านี้ก่อน
ภาษาเอาของฤทธิ์ออกมาหน่อย ของฤทธิ์ออกมาหน่อย จอโทรศัพท์
เอาออกไปไหน ออกไปข้างนอกเหรอ
ตรงนี้แหละ โอเค
เห็นไหม แล้วแต่นะ กับน้องเงินใส่บาตรนะคะ
วันนี้ป้าแตนพร้อมลูกชายนะครับ ชายคนหล่อป้าแตนมาด้วยนะ มาร่วมบุญด้วยวันนี้ หล่อกว่าลุงพล หล่อกว่าผู้ใหญ่ หล่อกว่าพ่อ แล้วก็ลูกชายป้าแตนนี่แหละครับ ใช่ไหมครับคุณพ่อ ครับ ครับ เราก็ตามสังขารตามอายุนะพ่อเนาะ ครับ ถ้าสมัยหนุ่มๆ พ่อแล้วก็หนึ่งในนั้นแหละครับ ที่เป็น F4 นะพ่อเนาะ ขออนุญาตบอกบุญนะคุณพ่อ วันที่ 25 วัดพระครูบุญกฐินเหมือนกันนะครับ ครับ เชิญคุณพ่อร่วมบุญด้วยกันนะครับ 25 ครับ 25 วันที่ 24 ตั้งกองบุญ 25 ก็ถวายครับ แล้วก็เรียนเชิญคุณพ่อร่วมกันกับบ้านสวนศิลานะครับ ไป ครับ ครับ วัดศรีสะอาด บ้านโพนไข่นะครับ ท่านพระครูจันทสารธรรมคุณ
มันต้อง
เจ้าคณะตำบลดงบัวทองนะครับ
ผ่านไป 5 นาที แล้วมันจะย้อนหลัง ถ้าเรากดตอนนี้มันก็จะได้
บ่รู้ผู้ใดไปต่อเติมเพิ่นว่าดงบัวทองนี่เหรอว่าซั่นเด้ ผมก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเลย ดงบัวทองนี่นะ ไอ้ท่านจานู อาจารย์นูเป็นคนต่อเติมไปเพิ่นนะ ปกติได้ยินแต่ดงบัวทองใต้ ดงบัวทองนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วปิดบาตรเลยนะครับ เสร็จแล้วปิดบาตร ตอนนี้ก็ 7 โมง 15 นาทีนะครับเนาะ เสียงแหบแห้งจักหน่อยก็พอเด้อ เมื่อคืนไม่ได้ร้องเพลงครับ ใช้เสียงเยอะเมื่อคืน เลิก 5 ทุ่มนะครับ อยู่ต่ออีกวันตี 1 ผมก็ไม่ได้อยู่กับเขาเมื่อคืน
ป้าดา ป้าดา ขอทางหน่อย
ของท่านใดก็บอกโยมไปเลยครับ บาตรท่านใด เอา ขอให้ผู้ชายยกบาตรใส่กันนะครับ ขอให้ผู้ชายจักหน่อยเลยนะครับ ปิดบาตรยกบาตรใส่กัน